สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เรามาเรียนกันในหน่วยกลางวันกลางคืนค่ะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะจะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้เกี่ยวกับความหมายของกลางวันและกลางคืนค่ะ กลางวันนะคะ ความหมายของกลางวัน คือระยะเวลาตั้งแต่ย่ำรุ่งถึงย่ำค่ำซึ่งยังมีแสงอาทิตย์อยู่ค่ะ กลางคืน ความหมายของกลางคืนก็คือ ระยะเวลาตั้งแต่หัวค่ำถึงย่ำรุ่ง ซึ่งไม่มีแสงอาทิตย์แล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของดวงอาทิตย์ค่ะ ดวงอาทิตย์ปรากฏในเวลากลางวัน เป็นรูปทรงวงกลม ให้แสงสว่างและก็ความร้อนค่ะ หนูคือดวงอาทิตย์ ลักษณะของดวงอาทิตย์ที่สังเกตได้ชัดเจนเลยนะคะ ก็จะมีมีลักษณะเป็นทรงกลม สีส้มแดง มีแสงสว่างมหาศาลเลย แล้วก็มีพลังงานความร้อนค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมจับคู่ภาพกับเงากันนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูมีเกมจับคู่ภาพกับเงาให้เด็กๆเล่นสามข้อไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นรูปพระอาทิตย์ เด็กๆว่า พระอาทิตย์ที่เด็กๆเห็น จะตรงกับเงาในหมายเลขหนึ่งหรือว่าหมายเลขสองคะ ติ๊กตอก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 เฉลยนะคะ นั่นก็คือตรงกับเงาของหมายเลขหนึ่งนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ย ข้อที่สองนะคะ เด็กๆลองสังเกตพระอาทิตย์นะคะ ว่าตรงกับเงาในหมายเลขไหน ระหว่างหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองค่ะ ติ๊กตอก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 เฉลยนะคะ นั่นก็คือหมายเลขสองนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ตอบได้ไหมเอ่ย และก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆลองสังเกตพระอาทิตย์ในข้อที่สามดูนะคะ ว่าตรงกับเงาในหมายเลขหนึ่งหรือว่าหมายเลขสองค่ะ ตอบได้ไหมคะ เฉลยนะคะ นั่นก็คือเงาในหมายเลขสองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับคำถามสามข้อเด็กๆสามารถตอบได้หมดครบทุกข้อไหมคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีความรู้มาฝากเด็กๆนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ